แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ คราวนี้พบกับกบสุดเซ็กซี่ มีรอยปานดำเหมือนใส่กางเกงในจีสตริงค่ะ เรื่องฮือฮาเมื่อชาวบ้านเลี้ยงกบ พบว่ากบที่เลี้ยงเป็นกบแปลกหายาก มีปานดำบริเวณเอวเหมือนใส่กางเกงในจีสตริงค่ะ ส่วนอีก 2 ตัวมีปานดำและส้ม ซึ่งตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยเจอแบบนี้ จึงให้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พิสูจน์ค่ะ จากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปที่สวนผสมห้วยน้ำขุ่น บ้านหาดลี่ หมู่ที่ 4 ตำบลสบสาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เพื่อไปพบกับนายอุทัย เวียงนิล อายุ 42 ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 15/3 หมู่ที่ 4 บ้านหาดลี่ ตำบลสบสาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นเจ้าของกระชังกบห้วยน้ำขุ่นค่ะ โดยนายอุทัยทำการตักกบที่เลี้ยงในกระชังแบบลอยน้ำออกมา เป็นกบแปลกจำนวน 3 ตัวค่ะ ตัวแรกมีปานดำที่บริเวณเอว เหมือนกบตัวนี้ใส่กางเกงในจีสตริงอยู่ค่ะ อีกตัวมีปานดำที่สีข้าง และตัวสุดท้ายมีปานสีส้มที่ข้างลำตัว ซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นแผล แต่เมื่อสังเกตใกล้ๆ พบว่าเป็นปานสีส้ม ซึ่งกบทั้ง 3 ตัว ใครเห็นก็ว่าแปลกค่ะ และตั้งแต่ตนเองเลี้ยงกบกระชังมาหลายปี ก็ยังไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้ มารอบนี้พบกบประหลาด ซึ่งอาจจะมาให้โชค หรืออาจจะขายให้เจ้าของฟาร์มนำไปเพาะพันธุ์กบแปลกค่ะ โดยนายอุทัยบอกว่าตนเองและภรรยาเลี้ยงกบเป็นอาชีพเสริม โดยเลี้ยงแบบฟาร์มลอยน้ำที่ลำห้วยน้ำขุ่น เพราะจะทำให้กบที่เลี้ยงไม่เหม็นคาวเหมือนกบที่เลี้ยงในท่อซีเมนต์ เลี้ยงอาหารแบบผสมอาหารกบและอาหารปลาดุก และกบก็จะได้อาหารธรรมชาติจากลำห้วยด้วย ส่วนขี้กบก็จะตกลงน้ำกลายเป็นอาหารปลาธรรมชาติ โดยจะลงลูกกบ 2 ครั้ง ครั้งละ 500 ตัว รวมเป็น 1,000 ตัว เลี้ยงตั้งแต่เดือนมีนาคม และจะจับขายในเดือนตุลาถึงพฤศจิกาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็เลี้ยงตามปกติไม่พบว่าจะมีกบแปลก แต่มาคอกนี้เมื่อเลี้ยงโตมาก็พบว่ากบมีปาน ซึ่งตามปกติก็จะมีแต่จุดดำเล็กๆ ตามลำตัว แต่ว่าเจ้ากบทั้ง 3 ตัวนี้แปลกค่ะ จึงอยากให้นักข่าวมาพิสูจน์ แล้วก็กบทั้ง 3 ตัวนี้จะไม่ขาย จะเก็บไว้และปรึกษากับเจ้าของฟาร์มที่เพาะกบว่าจะสามารถนำไปต่อยอดเพาะพันธุ์กบแปลกได้หรือไม่ หากทำได้ก็จะนำไปให้ฟาร์มเพาะกบแปลกขายต่อไปค่ะ
แต่ตัวนี้หันตั้งแต่ตอนที่มันน้อยแล้วครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยกำลังมาหันทำได้สัก 2-3 ติดก่อนนะครับ
มันเป็นปานมั้งครับ
ครับ มันเป็นปาน
ซึ่งเขาก็บ่เคยหันสักเทื่อ ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย
ครับผม
มันก็แปลกเนาะ กบจีนะ
ใช่ครับ ครับ ตัว พอมันปีมันก็เลี้ยงได้แค่ 3 เดือน
ออกทีวีอยู่
<laughs>
แล้วเราก็ตัด
เอ๊ะ สีส้มๆ ไปไหนบ่ฮู้ เอานั่นนะ เออ นี่เนาะ นะ แต่บ่ค่อยลำจับมันตัวนี้ แห ปานสีส้มเนาะ ปานแดงนี่ แหเขาเหรอ เอาละ เป็นแผลโมเมนต์
อ๋อ <coughs> เป็นปานสีส้มจากธรรมชาติเลย
ครับ เอาลูกเขาก็ เขาต้องโทรไปสั่งไว้ว่า เออ ถ้าได้ลูกมาได้ เขาก็เอามาทีละ 500 ตัวก่อนนี่แหละ เอามาลงได้สักเดือนหนึ่ง แล้วก็เอามาแหม 500 ตัวมา แบบให้มันไล่ๆ กันอะ จริงๆ มันมีสามกระชัง <laughs> เฮ้ย ตอนนั้นเอากบมารวมกันเหลืออันไอ้นี่ไว้บนจ้ะ เหลือสองกระชัง
แบบ
เลี้ยงลอยน้ำ คือมันขี้มันหยังลงน้ำไปเลย คือป๋ากินไปเลยอะ แต่กบดมได้ครับ มันบ่เนี่ย มันบ่เหม็นบ่คาวเลย
เหมือนธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ มันเล่นน้ำไปเรื่อยๆอะ แต่เสียตอนหน้าหนาว มันอยู่กับน้ำมันเมืองมันก็ตาย